สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขคนครับผมครับวันนี้กสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเปิดก้อนเชื้อเห็ดนะครับเนาะ มาเปิด ก้อนเชื้อเห็ดครับก็ได้เวลาเปิดแล้วครับ ก็คือเฮา หลังจากที่เฮาว่างก้อนเชื้อไว้แล้วแต่เมื่อวานนะครับเนาะในคืนหนึ่งแล้วครับเปิดปากถุงไว้แล้วครับ ระบายอากาศไว้แล้ว วันนี้ก็สิมาตัดถุงนะครับเนาะเปิดปากก้อนเชื้อครับ ครับเห็ดขอนขาวเฮารู้สึกว่าเชื้อที่สมบูรณ์ดีครับเชื้อสมบูรณ์หลายครับ ว่าดอกมันพร้อมสิออกแล้วครับ ว่าดอกเห็ดมันเริ่มออกแล้วครับเชื้อสมบูรณ์ครับงามก้อนเชื้อรุ่นนี้งามแห้งครับ สีขาวเต็มถุงครับเดินเต็มถุงครับงาม เชื้องามหลายครับ ครับเชื้อมันก็พร้อมสิออกดอกแล้วครับ ทางห้องพระท่านได้เปิดปากถุงครับเนาะ ทางพระท่านได้ตัดถุงออกครับแต่เสือแต่ว่าเห็ดมันก็ออกดอกมาแล้วครับเพราะว่าเพิ่นพร้อมหลายครับ เพิ่นพร้อมสิออกดอกให้แล้วครับ ครับเพื่อเห็ดมันสิได้ออกดอกต่อไปครับ ครับอุปกรณ์ห้องก็ มีคัตเตอร์นะครับเนาะมีคัตเตอร์มีกรรไกรครับอุปกรณ์ที่เราสิใส่ในมื้อนี้ครับ ครับ ก้อนเชื้อเห็ดที่เราเลี้ยงไว้แต่หมู่บ้านครับเนาะแล้วก็เปิดปากถุงไว้แล้วเรียบร้อยเมื่อวานนี้จากที่เราระบายอากาศไปแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเปิด ถุงมาตัดถุงครับ ครับ ได้เวลาตัดถุงครับ ไปจะได้ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับวิธีตัดถุงนะครับเนาะ ก็คือ ตัดเบาๆครับอย่าให้ก้อนเชื้อเพิ่นแตกครับ เพื่อป้องกันการ ก้อนเชื้อแตกนะครับเนาะถ้าก้อนเชื้อแตกก็คือมันติดเชื้อนะครับเชื้อราเข้าไปครับ ครับก็คือกรีดเบาๆข้างบนนะครับเนาะ กรีดเบาๆแล้วก็ดึงลงข้างล่างครับ ดึงกระชากลงข้างล่างครับ ถุงมันก็สิขาดเพราะถุงมันกรอบอยู่แล้วหลัง ผ่านความร้อนมาเนาะครับ ครับหลังจากนี้ก็อีกบ่เหิงครับประมาณ3มื้อครับสิได้เก็บดอกนะครับเนาะแต่ก้อนเชื้อเพิ่นสมบูรณ์ที่สมบูรณ์ดีๆครับ ก็คือบ่นานครับก็คือเป็นแบบนี้ครับก้อนเชื้อเดินเต็มที่ครับ ขาวเต็มถุงแบบนี้บ่นานครับ ได้เก็บดอกครับ ครับการดูแลความสะอาดก็เป็นเรื่องที่สำคัญกันนะครับเนาะในโรงเรือนครับ ครับหลังจากที่เราตัดถุงเรียบร้อยนะครับเนาะเปิดถุงเรียบร้อยครับ เราก็มาทำความสะอาดกันครับ รักษาความสะอาดให้ได้ในโรงเรือนครับ ครับความสะอาดในบริเวณโรงเรือนก็สำคัญนะครับเนาะพวกขยะพวกเศษกระดาษนะครับพวกจุก ที่ปิด ฝาก้อนเชื้อมานะครับเนาะจุกปิดก้อนเชื้อมานะครับ พวกขยะพวกสำลีหยังต่างๆนี่ครับ เศษถุงพลาสติกนะครับเนาะเราต้องเก็บออกให้หมดครับเพื่อความสะอาดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อราได้นะครับ ต้องทำความสะอาดออกให้หมดครับ เก็บออกไปไว้ข้างนอก อย่าให้มีในโรงเรือนนะครับเนาะพวกขยะพวก อันนี้ต่างๆต้องทำความสะอาดให้ดีครับ เพื่อป้องกันเชื้อราสิขึ้นก้อนเชื้อเราได้นะครับ ครับหลังจากเราทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเนาะ เราก็มารดน้ำครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยครับรดให้เปียก ครับรดน้ำให้เปียกเลยครับ รดเข้าไปที่ก้อนเชื้อครับใส่แบบ น้ำแบบสเปรย์เบาๆครับใส่น้ำแบบเบาๆครับอย่ารดฉีดอย่าฉีดใส่แรงครับเพราะว่าก้อนเชื้อมันสิแตกนะครับเนาะ ก็คือรดน้ำแบบฝักบัวเราธรรมดานี่ครับแต่ว่ารดแบบเบาๆครับน้ำแรงน้ำดันเบาๆ ครับให้เปียกชุ่มครับเพราะว่ามื้อนึงเราสิรดน้ำสองเทื่อเนาะเช้ากับแลงครับ แล้วก็บริเวณพื้นดินนะครับเนาะเราก็ต้องรดน้ำให้เปียกชุ่มครับผม เพื่อยามกลางเว็นแดดออกในโรงเรือนมันก็สิมีความชุ่มชื้นนะครับเนาะสิมีไอน้ำนะครับบ่ให้แห้งถ้าแห้งแล้วดอกมันสิบ่ใหญ่ครับดอกเห็ดสิบ่ใหญ่ ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับ จากเปิดดอกนะครับเนาะรดน้ำเรียบร้อยครับ รดน้ำก็ชุ่มพอประมาณครับ รดให้เปียก ครับสำหรับคลิปนี้มาก็กดไลค์กดแชร์ครับผมเห็นเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ครับผมเจ้าบ้านเฮาครับผม ก็ขอบคุณที่เบิ่งจนจบคลิปนะครับเนาะขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับผมก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับผมสวัสดีครับ